รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมกุลกิติคุณตันสุหัสทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอวันนี้ผมและทีมงานอยู่แถวถนนบางแคครับเพื่อมาพบกับคนต้นเรื่องของเราในวันนี้ที่มีคนแนะนำเรื่องราวของแม่ค้าขายกับข้าวรถเข็นเข้ามายังรายการอยากให้เข้ามาช่วยเหลือครับ ปัจจุบันครอบครัวนี้อยู่กันทั้งหมด9คนครับโดยที่มีเธอเป็นเสาหลักเพียงคนเดียวต้องดูแลหลานแท้ๆ1คนอายุ9ขวบแล้วก็เหลนอีก1คนครับที่พัฒนาการช้าทุกวันนี้ต้องตื่นตั้งแต่ 2:30 นเพื่อไปตลาดและทำของขายจนถึงเที่ยงกว่าจะได้พักก็เกือบเย็นครับเมื่อก่อนคนอื่นๆไปทำงานที่อื่นกันหมดอยู่กันเพียง3คนก็ลำบากชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่แล้วครับต้องกู้หนี้ยืมสินถึงวันนี้หลายๆคนกลับมาอยู่ด้วยแต่ก็ตกงานทำให้ต้องรับภาระคนเดียวอยู่ดีกำไรที่ได้จากการขายของก็จ่ายดอกรายวันจนหมดวันนี้มาติดตามเรื่องราวของคุณอนงเอี่ยมกล่ำหรือคุณนกวัย 49 ปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ สวัสดีครับ ร้านพี่นกหรือเปล่าครับ ผมกุลนะครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox มีคนส่งเรื่องของพี่เข้าไปที่รายการนะครับชื่อพี่ต่อรู้จักไหมครับ ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งคุยด้วยตรงนี้ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ มีเด็กน้อย2คนนี้คือใครบ้างครับเนี่ย
เป็นลูกของลูกชายหนูค่ะ หลานชื่อ
โอเคฮะชื่อ
น้องโน้ต
น้องโน้ต
ค่ะ
แล้วลูกชายของพี่นกทำอะไรไปไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ตกงานอยู่ค่ะ
ตกงานอยู่บ้านด้วยกัน
ค่ะใช่ค่ะ อยู่ด้วยกัน
ตัวเล็กนั่นอีกคนหนึ่งอะครับ
เป็นเหลนค่ะ เป็นลูกของหลานอีกที
เป็นเหลน
ใช่ค่ะ
ลูกของหลานอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วหลานคนนั้นอยู่ไหนครับตอนนี้
อยู่กับหนูเหมือนกันค่ะ
อยู่ด้วยกันที่บ้านเลย
ใช่ค่ะเด็กคนนี้พัฒนาการช้าแล้วก็มีโรคประจำตัวคือว่าเกร็งกับชักอายุ5 ขวบค่ะ
แล้วพัฒนาการช้านี้แบบระดับไหนครับยังสื่อสารไปโรงเรียนทำอะไรได้ไหมครับ
ไปได้ค่ะ ก็คือว่าสื่อสารรู้เรื่อง
ช้าลงแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมงั้นแปลว่าตอนนี้เด็กทั้งสองคนเนี่ยพ่อแม่เขาเนี่ยตกงานทั้งคู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือพี่นกเป็นคนดูแลหรือพ่อแม่เขาดูแลครับตอนนี้
หนูเป็นคนดูแลค่ะเรื่องใช่ค่ะ
พี่นกดูแลเองทั้งหมดเลย
เรื่องไปโรงเรียนแล้วก็ เรื่องการกินการอยู่
คือดูแลแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยหรือว่าดูแลตอนที่พ่อแม่เขาเริ่มตกงานครับ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะแม่เขาก็ไปทำงานเขาก็ทิ้งเอาไว้
คือตอนยังมีงานทำก็ทิ้งไว้กับเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะให้เราดูแล
ให้เราดูแลตั้งแต่ต้นแล้วทีเนี้ยตกงานก็กลับมาแล้วระหว่างที่เขาไปทำงานเนี่ยเขาไม่อยู่เขาฝากเราเลี้ยงไว้เนี่ยเขาได้ส่งเสียส่งอะไรกลับมาบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
แล้วตอนนี้เขากลับมาอยู่กับเราแล้วช่วยอะไรเราบ้างไหมครับ
ก็ช่วยหนูทำของตื่นมาตี 4ก็ช่วยเลยน้องอ่ะตกงานแต่ตอนนี้ไปหางานทำเขารองานอยู่เขาก็เลยมาช่วยหนูที่ร้าน
ออกมาช่วยขายบ้างไหมฮะหรือว่าช่วยจัดเตรียมอาหารอย่างเดียวเลย
ช่วยขายแป๊บหนึ่งช่วง7 โมงที่คนเยอะค่ะแล้วก็ไปเก็บของข้างในบ้าน
ส่วนพี่นกเนี่ยอยู่ตรงนี้ยาวเลย
ยาวเลยค่ะ
ถึงกี่โมงครับ
10 โมง
เอ้าก็ไม่ยาวขนาดนั้นนี่ทำไมอยู่ถึง10 โมงครับ
6 โมงออกมาแล้วอยู่ถึง10 โมงใช่ไหมคะแล้วเข้าไปขายในซอยเพื่อรอคนงานเลิกพักเที่ยง
ครับ แล้วทำไมต้องเข้าไปข้างในอะครับ
ตรงนี้มันสายก็ไม่มีคนแล้วค่ะ
เขาตื่นแต่เช้ามานะเขาก็จะเข็นรถออกมานี่บางครั้งก็ผัดให้วินนะไปส่งหลานมั่งพอสายๆเขาก็จะเข็นเข้าไปขายที่โรงงาน RM เนี่ยพอ RM เสร็จเขาก็จะไปขายไปจอดตรงซอยหมู่บ้านโน้นขาเขาไม่ดีนะข้างหนึ่งอ่ะก็เดินจุ่มเพกจุ่มเพกจุ่มเพกเงี้ยบางครั้งเข็นรถขึ้นมาเนี่ยเข็นไม่ไหวพวกวินก็ช่วยลากขึ้นก็น่าสงสารน่ะก็มีทางผ่านวิ่งมาจอดซื้อกินเพราะว่าเขาขายราคากันเองเงี้ยมันอาหารมันกินง่ายข้าวกล่องเช้าๆราคาไม่แพง 20-30 ก็อิ่มแล้ว
พี่ต่อเนี่ยเขาเป็นคนที่ส่งเรื่องของพี่นกเข้ามาที่รายการพี่นกรู้จักพี่ต่อไหมครับ
รู้จักค่ะเป็นลูกค้าหนูค่ะมีอยู่วันหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวผมจะส่งเรื่องพี่ไปให้รายการหนึ่งนะเพราะว่าผมเห็นพี่นกลำบากต้องเลี้ยงหลาน
ครับ แล้วพอรู้ว่าเนี่ยรายการเราเนี่ยติดต่อกลับมาแล้วเนี่ยว่าจะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
ดีใจมากค่ะเพราะว่าเราขายของมันเงียบมากแล้วรายจ่ายเรามันเยอะมีอยู่ช่วงหนึ่งขายของไม่ได้แล้วหนูก็ค้างค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเอาไว้แล้วทีนี้ก็หาเงินไม่ได้ทีนี้หนูก็ต้องไปกู้เขาขายได้เท่าไหร่ก็ต้องส่งบวกลบคูณหารแล้วมันก็ไม่พอกับรายจ่ายของเราอะค่ะ
ที่บอกว่าไปกู้มาเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณเกือบแสนนะคะ
ยอดตอนนี้คือเหลือเกือบแสน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้ว วันหนึ่งเนี่ยขายได้เยอะไหมครับ
ถ้าขายหมดนี่ประมาณ600-700ค่ะได้
หักทุนไปแล้วเหลือประมาณ600-700
ใช่ค่ะถ้าขายหมด
แต่ถ้าไม่หมดแล้วครับจะเหลือประมาณเท่าไหร่
ถ้าไม่หมดก็จะหายไปประมาณ200-300แล้วค่ะ
ก็จะเหลือประมาณ400มีขายอะไรบ้างครับในร้าน
มีข้าวกล่องค่ะพวกไข่เจียวหมูสับแล้วก็ข้าวผัดไข่กะเพราหมูสับคั่วกลิ้งกับข้าวถุงแล้วก็จะมีน้ำพริกแจ่วปลาร้าก็ทำเองของย่างตับกับหมูแดดเดียวแล้วก็เกลิ่นที่เสียบเองไอ้พวกไส้อั่วหมูปิ้งนมสดรับของมานอกนั้นทำเองหมดค่ะ
พริกกับปลา ครับ แต่ถ้าเป็นข้าวเป็นกับอะไรที่ทำเองหมดเลย
ทำเองใช่ค่ะ
มาเรื่อยอะค่ะ เช้าๆจะมาซื้อกับข้าวร้านเจ๊นกเป็นประจำแต่พวกซื้อน้ำพริกมีแกงจืดก็ซื้อแกงจืดค่ะ อร่อยเมื่อวานก็มาซื้ออร่อยก็ต้มแกงจืดอร่อย แล้วก็น้ำพริกเขาก็อร่อย ราคาก็เป็นกันเองอ่ะ20 บาท 30 บาทอะไรเงี้ย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
โอ้ทำเองหมดเลยแล้วบอกว่าออกมาขายตั้งแต่6 โมงเช้าเนี่ยทำตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
อ๋อหนูตื่นไปตลาดตี 2:30แล้วพอกลับจากตลาดมาก็เริ่มลงมือทำเลยใช้เวลาไปตลาดเนี่ยชั่วโมงกว่า
ตี 3:30กว่าๆก็ทำเริ่มทำแล้ว
ใช่ค่ะ
ปุ๊บปุ๊บรีบเลย2 ชั่วโมง6 โมงปุ๊บออกมาขายเลย
ใช่ค่ะเพราะกลัวไม่ทันคนงาน
แล้วเวลาทำเนี่ยมีใครช่วยบ้างไหมครับ
ช่วงนี้มีพี่ชายซึ่งตกงานอยู่เขาก็ช่วยแล้วก็หลานสาวซึ่งเป็นแม่ของน้องที่พัฒนาการช้า
ตอนนี้ที่บ้านของพี่นกอยู่กันกี่คนครับ
ทั้งหมด9 คนค่ะ
มีใครบ้างครับ
ตัวหนูเอง
ฮะ
แล้วก็ลูกชาย
ใช่
พี่ชายแล้วก็น้องชาย
พี่ชาย
ลูกสะใภ้
สะใภ้
แล้วก็หลาน
หลานกี่คนนะ
หลานคือลูกของน้องสาว
ครับ
ค่ะแล้วก็มีหลานเล็ก5 ขวบที่พัฒนาการช้าแล้วก็หลาน9
ฮะ
ขวบ
หลาน9 ขวบ
แล้วก็หลาน1 ขวบ
หลาน1 ขวบอ๋อโอเค9
ค่ะ
คน
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมทุกคนถึงมารวมกันอยู่ที่พี่นกคนเดียวเลย
ก็คือว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วที่เขามาอยู่อย่างนี้แต่ตอนนั้นเขาไปทำงานข้างนอกใช่ไหมคะแล้วช่วงที่ตกงาน
อ๋อคือว่าทุกคนเนี่ยตอนแรกอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานแล้วพอทีเนี้ยตกงาน
ไปทำงาน ก็กลับมาใช่ค่ะ
กลับมา ตอนนี้ทุกคนเนี่ยมีใครทำงานอยู่บ้างไหมครับ
มีน้องชายค่ะซึ่งไปทำงานรับจ้างมีลูกสะใภ้เขาก็ไปทำงานของเขาแต่เขาไม่ได้มาช่วยอะไรเราเพราะเขามีภาระของเขาต้องส่งเงินที่อยู่ที่บ้าน
ครับ ครับ ก็คือมี2 คนทำงานอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ภาระส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาตกที่พี่นกหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขายังหางานกันไม่ได้แต่ว่าช่วงที่เขาตกงานเขาก็ช่วยหนูทำกับของมาขาย ค่ะ
เมื่อกี้พี่นกบอกว่าถ้าขายหมดเนี่ยจะได้กำไรวันละ600-700ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนมากเนี่ยขายหมดไหมครับ
ส่วนมากไม่ค่อยหมดกำไรจะหายไปอีกสัก200-300ประมาณนี้ค่ะ
ถ้าไม่หมดของที่เหลือทำยังไงครับ
ก็เอากลับเข้าไปกินค่ะเป็นกับข้าวมื้อเย็น
กลับเข้าไปกินกันเองที่บ้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือปกติก็กินของที่ร้านอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าวันไหนที่มันเหลือไปอีกมันก็จะกินเยอะขึ้นไปอีกเนี่ยเหรอฮะหรือว่าก็ยังมันก็จะเหลือไปเลย
บางตัวที่เราเห็นคนเขาก็เราก็แจกเขาเหมือนกัน
อ๋อเราก็ช่วยคนบ้างบางทีถ้ามันเหลือเยอะเกินไปฮะ
ใช่ค่ะใช่ เยอะเกินไปใช่ค่ะถ้าจะให้ไปซื้อมันก็จะเสียรายได้ไปอีกเพราะว่ากินอยู่ต้องประหยัดเพราะว่าเรามีภาระต้องจ่ายดอกเขา
ที่ว่าจ่ายทุกวันเนี่ยวันละเท่าไหร่ครับที่ต้องจ่ายดอก
วันหนึ่งก็700-800ค่ะ
700-800เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวกันนะเมื่อกี้บอกว่าขายได้กำไร600-700แต่จ่ายวันละ700-800นี่มันเกินกว่าที่ขายได้อีกนะ
ใช่ค่ะมันก็คือว่าบางทีก็ควักทุน ฝากทุนที่เราจะไปซื้อใช่ค่ะ
ควักทุน เอาพอทุนออกไปปุ๊บของที่ขายก็น้อยลงอะสิ
ใช่น้อยลงบางทีบางวันก็คือว่าไม่ได้ขายคือว่าทุนนั้นเราหมด
เฮ้ยแล้วเป็นแบบนั้นทำไงอะครับ
ก็ต้องไปหากู้เขาอีก
ก็ไปยืมเจ้าใหม่มาอีก
เช่าใหม่อีก
โอ้ยเขาสู้ชีวิตฝนตกแดดออกก็ขายขายไม่หยุดเลยน้องรู้ไหมบางทีนะเขาไม่มีเงินถามว่านกไปไหนมาหนูไปอยู่ที่วัดร้องไห้ไม่มีทุนอยากฆ่าตัวตายบอกนกอย่าไปคิดอย่างนั้นโอ้สารพัดน่าสงสารแกเป็นคนน่าสงสารตัดไฟมืดทั้งบ้านไม่มีไฟใช้แต่ก็ดีว่าข้างๆบ้านช่วยไงหลานบางทีก็ร้องไห้หลานไม่มีเงินจะกินเราก็ช่วยขายของไปก็ผ่อนรายวันเป็นสิบสิบเจ้าอ่ะหนูจนเช้ามาไม่มีทุนก็วิ่งไปหาคนนู้นคนนี้ถ้าไม่ได้ขายก็คือมันก็จะแย่ไปใหญ่ใช่ไหมคะนั่นแหละก็ต้องหาคนช่วย
ทำไมเราต้องกู้เยอะขนาดนั้นนะครับ
คือว่ามันไม่พอจ่ายจริงๆบางทีเราค้างค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเอาไว้เราหมุนไม่ทันถ้าบางวันเราขายเงียบเราก็ไม่พอที่จะไปจ่ายแล้วช่วงจังหวะที่น้องเข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงิน
มันเป็นเหตุฉุกเฉินเข้ามาเนาะ
ใช่ค่ะ
นอกจากดอกรายวันเนี่ยที่ต้องจ่ายวันละ700-800แล้วเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอื่นอีกไหมครับ
ก็มีค่าบ้านค่าบ้านก็เดือนละ 4,500
บ้านเรือนละ4,500
ใช่ค่ะแล้วก็ค่าไฟ 2,000 กว่าค่าน้ำ700ค่ะ
น้ำอีก700เป็น 7,000 กว่าบาทแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะก็คือว่าน้องชายช่วย 2,000 แล้วที่เหลือก็จะเป็นของเราออกคนเดียวค่ะมันจะมีอยู่ที่ว่ามันหาไม่ทันจริงๆก็เลยจะต้องไปหากู้เขาเพราะว่าบางทีน้องต้องไปโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายอุปกรณ์การเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยจำเป็นต้องไปยืมเขา
ใช่ค่ะไปกู้เขากู้ยืมเขา
ไปกู้เขา แล้วเคยมีแบบว่าไม่มีไปจ่ายดอกเขาไหมครับ
มีค่ะหาไม่ได้จริงๆไม่หมุนไม่ทันแล้วก็ช่วงที่แบบว่าขายไม่ได้เขาก็มาตามเครียดที่แบบว่าเขามาบีบอะค่ะเราก็หาไม่ได้เราขอเขาหยุดเขาไม่ให้หยุดวันรุ่งขึ้นต้องขายแล้วก็คือต้องทบให้เขา อย่างเราค้างเขาอยู่เราก็ต้องทบไปอีก
ก็คือจ่าย2เท่าในวันต่อไป
ใช่ค่ะใช่
ผ่านมาได้ยังไงอะ
คือว่าเราก็ต้องทำของขายเพิ่มเปลี่ยนรูปแบบให้ร้านเราขายดีกว่าเก่าอะค่ะ เพื่อที่จะมาพอจ่ายดอกเขา
บางทีก็มาทวงเงินยืนเท้าเอวด่าสารพัดที่เขาจะด่าขุดขึ้นมาโดนด่ามั่งโดนตบมั่งตรงนั้นน่ะโดนตบแกก็นั่งซึมไม่รู้จะเถียงยังไงเพราะไม่มีให้เขาเราก็ไม่รู้จะไปทำช่วยเหลือเขาได้ยังไงเขาขายบางทีขายของให้หมดทีนี้ของมันยังไม่หมดบางทีมันก็เหลือไม่หนีด้วยนะคนที่ก็เป็นหนี้กันเขาหนีกันหมดนี่ไม่หนีไปถามไอ้นกเอ้ยผมเองจะไหวแล้ววะขายก็ไม่ดีไม่ไหวก็ต้องไหวลุงมันเป็นผู้หญิงสู้อ่ะคนนี้สู้ผมเห็นมากตา
หนูทำไม่ได้พี่ไม่เคยนะพี่บอกตรงว่าให้คนพูดว่าไงทำไมไม่ไปไปเลยดีกว่าหนูไม่ หนูสู้ตรงนี้พี่ไหนจะมาด่าหรือจะมาทำร้ายเราเราก็ต้องยอมหนูก็โดนเขามาด่าแล้วเขาก็มาตบแล้วก็มาพังร้านเรารู้ตัวว่าเราผิดเราหามาให้ไม่ได้แต่หนูขอเวลาแต่เขาไม่ฟังหนูเลยหนูบอกว่าเนี่ยวันนี้หนูเหลือเต็มอย่างเงี้ยหนูเหลือเต็มแล้วหลานหนูเข้าโรงพยาบาลหนูก็ไม่มีตังค์เขาก็ไม่ฟังถามว่าอายไหมหนูอายมีวันหนึ่งหนูโดนตัดไฟโดนยกหม้อไฟหนูไม่รู้จะไปไหนแล้ว หนูขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเลยนะ นึกยังไงชนก็ชนเป็นไปยังไงก็เป็นแต่หนูมานั่งนึกถึงหลานสองคนนี้หนูก็กลับเข้าไปบ้านต่อแต่ทีนี้หนูก็เลยระเบิดขึ้นมาทีนี้เขาก็ทยอยออกหางานกันทำช่วยหนูหน่อยให้มันปลดหนี้เพราะตอนนี้เป็นหนี้มากเขาก็พยายามนะแต่เขาบอกว่าขอเวลาหน่อยลูกชายเงี้ยก็หารับจ้างทั่วไปใครให้ยกของเขาก็ยกยิ่งพี่ชายเงี้ยมีงานทั่วไปเขาก็เอา
ก่อนหน้านี้ก็แยกย้ายกันไปทำงานครับก็มีช่วยเหลือมั่งครับแต่ช่วงหลังงานไม่ค่อยมีครับก็รับจ้างทั่วไปอะครับช่วงนี้ไม่มีงานเลยครับก็ต้องมาช่วยน้องสาวทอดไข่บ้างแล้วก็หุงข้าวแล้วก็จัดของขึ้นรถครับก็สงสารนะครับค่าบ้านเดี๋ยวค่าบ้านมาอีกแล้วค่าน้ำเดี๋ยวค่าไฟอีกแล้วบางทีหมุนไม่ทันเคยได้ยินอยู่ครับเคยว่ามีคนมาทวงหนี้แล้วตบอะไรเงี้ยฮะก็เจ็บใจครับก็บอกมันก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีเองแต่ว่าอดทนไปก่อนเดี๋ยวก็จะมีเอง
บางทีก็นึกท้อแต่ว่าได้ยินเขาพูดก็คือว่าก็มีกำลังใจขึ้นคำพูดที่บอกว่า ทนทนไปก่อนเดี๋ยวก็มีเองคือว่าอยู่ด้วยกันบางทีก็ไม่ค่อยได้พูดแต่หนูก็ แอบนั่งร้องไห้คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะบางทีหนูหาไม่ทันจริงๆแล้วก็โดนเขาด่า หนูก็พยายามไม่อยากให้คนในบ้านรู้ หนูก็สู้คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะอยากจะผ่านไปได้ด้วยดีอยากจะให้มันหมดไวๆที่เราเป็นหนี้อยู่เหนื่อยจริงๆ อยากหยุดก็หยุดไม่ได้อย่างเงี้ยภาระเรามีอยู่ข้างหลัง เราก็ตื่นลุกขึ้นตื่นทำต่อ อยากจะบอกว่า ถ้าช่วยให้มันได้กว่านี้เยอะมากกว่านี้ แล้วก็ให้หันมาว่าช่วยหา ค่าใช้จ่ายให้ได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
เริ่มตอนแรกเลยที่เราจะมาคิดจะเริ่มขายของเนี่ยเรามีทุนมาก่อนไหมครับ
เรามีอยู่ 2,000 บาทก็คือว่าก็เริ่มมาตั้งหลักตรงนั้นเลยแล้วก็มีอยู่ช่วงที่ว่าขายแล้วมันเจอฝนเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยขายไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเงียบ ทีเนี้ยเราต้องไปยืมเขาแล้วทีเนี้ย
คือหลายคนอาจจะบอกว่าก็นี่ไงลำบากเพราะว่าไปยืมเงินไปกู้เงินเข้ามาก็เลยลำบากแต่มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะกู้ถูกไหมฮะ
ใช่
หลายๆคนถ้าไม่เจอสถานการณ์แบบเดียวกันถ้าไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกันเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้ครับว่าทำไมเราต้องทำคือมันถึงจุดที่มันไปต่อไม่ได้แล้วอะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องดิ้นรนหาทางรอดไปวันๆทางเดียวที่นึกออกตอนนั้นอาจจะเป็นการไปกู้เขาเพื่อจะต่อแล้วหาโอกาสไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเราก็ต้องเดินทางต่อด้วยการที่แบบว่าหามาขายของต่อเพื่อจะก้าวไปว่าวันต่อไปเราต้องผ่านให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะไม่งั้นเราก็จบเลยหยุดมันหยุดไม่ได้เลย
เพราะไม่มีเงินที่จะให้หลานไปโรงเรียน เพราะว่าถ้าเราขายของไม่ได้ ภาระเราก็มีอย่างค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วก็หลานอีก เพราะหลานนั่นหมอก็ต้องคอยนัดไปหาหมอ มีค่าใช้จ่ายอะค่ะ
ครับ
เขาก็แบกภาระเลี้ยงหลานหลานสองคน แกก็ต้องดูแลทุกอย่างสารพัดบางทีก็หอบหลานมาด้วยนะน่าสงสารนะ ไปหาหมอ ป้าไปหาหมอ วิ่งไปหาป้ายืมตังค์หน่อยหลานเนี่ยหมอนัดไม่มีค่ารถไปบอกนกมันแย่ถึงขนาดนั้นเลย มันแย่จริง ๆ ป้าหนูยอมรับว่ามันแย่จริง ๆ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้อะเนาะ
ตอนนี้ก็น่าจะใกล้เวลาที่จะต้องเข้าไปข้างในแล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใกล้เวลาเข้าไปขายข้างในต่อ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมช่วยเข็นไปขายข้างในดีกว่าไปขายกันข้างใน
ใช่ ค่ะ
มาครับ
ค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอ
การเป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะฮะคือกำลังใจครับและกำลังใจของพี่นกเนี่ยที่ทำให้สู้อยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะโดนด่าโดนว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ยังลุกขึ้นมาสู้ทำกับข้าวขายได้กำลังใจสำคัญเนี่ยมาจากหลานทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่นกก็ทิ้งหลานทั้งสองไปไม่ได้ที่เราดูแลเขามาตั้งแต่แรกสุดเลยใช่ไหมครับแต่เกิดเลยอีกอย่างหนึ่งฮะที่สำคัญที่ผมเห็นก็คือความมีใจเป็นแม่ค้าของพี่นกที่เห็นคนกินข้าวของตัวเองซื้อกับข้าวของเราไปแล้วเขากินแล้วเขาอร่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็มีความสุขถูกไหมครับ
ใช่ค่ะทำให้หนูไม่ท้อ ก็มีกำลังใจยืนอยู่ตรงนี้ได้ พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด
กำลังใจของลูกค้าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่ทำให้เราแบบฮึด
ใช่ค่ะ
อยากจะทำในทุกๆวันนี้ต่อไปสู้ต่อไปและสำหรับคนที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา
ใช่ค่ะ
The Mailbox ขอมอบเงินสนับสนุนเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทครับ พี่นกครับ 10,000 บาทเนี่ยตั้งใจจะนำไปทำอะไรครับ
เอาไปใช้หนี้บางส่วนแล้วก็จ่ายค่าเช่าบ้านค่ะ
ที่เหลือก็
ก็เอามาไว้เป็นทุนขายของค่ะ
ทุน แล้วสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะส่งกำลังใจให้กับพี่นกนะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขที่บัญชีที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลยนะครับส่งกำลังใจกันเข้ามาให้เยอะๆนะครับให้กับคนที่เป็นนักสู้สู้เพื่อครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวเพียงคนเดียวพี่นกต้องดูแลหลานทั้งสองคนนะครับหลานก็อยู่ในวัยกำลังโตกำลังเรียนอยู่นะครับก็ยังขาดอีกหลายๆอย่างนะครับอยากให้ส่งกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆนะครับพี่นกจะได้มีแรงฮึดสู้ต่อไปแล้วก็ดูแลหลานต่อไปในทุกๆวันครับที่สำคัญนะครับพี่นกจะได้มีเงินไปใช้หนี้ด้วยแล้วถ้าเกิดหนี้หมดเนี่ยเชื่อเลยครับว่าพี่นกเนี่ยจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนเลย และใครนะครับที่อยากส่งข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการทำอาหารในการใช้ชีวิตประจำวันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถส่งมาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้แบบนี้ฮะต้องขอบคุณ CP และ CP Retailing ครับสำหรับใครที่มีเรื่องราวของคนสู้ชีวิตแล้วอยากบอกต่อนะครับสามารถส่งมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือเข้าไปเขียนเล่าเรื่องราวได้ที่เพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อกลับด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับคนที่ไม่รู้จักปฏิเสธจะวนเวียนอยู่กับการแบกภาระของคนอื่นขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับวันนี้ผมกุลพี่นกและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พี่อยากขอบคุณพี่ต่อที่แนะนำทีมงานและขอบคุณรายการช่อง 22 และ CP ที่มาช่วยเหลือ พี่สัญญาว่าขอชดใช้หนี้ให้หมดถ้าหมดหนี้ก้อนนี้จะพยายามไม่สร้างหนี้อีกจะทำของขายให้ลูกค้าได้กินของอร่อยที่สุดอนงเอี่ยมกำ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนมูลนิธิเป็น feel เหมือนให้ความรู้สึกเหมือนบ้าน
เหมือนกับครอบครัวรองรับเด็กเป็นเด็กกลุ่มที่เป็นเหยื่อทางสังคมต้องเข้าไปช่วยเขาที่สำคัญได้เรียนหนังสือครูจะรับได้ปีละไม่เกิน50คนเราไม่มีการสนับสนุนงบประมาณจากไหนเลยซึ่งคุณครูก็ต้องประหยัดเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกผักเด็กๆได้รู้สึกมีการเรียนรู้ด้วย
ครับ เด็กๆแต่ละคนนี่มีหน้าที่ที่ต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันอย่างเงี้ยครับ
ซักเสื้อผ้านักเรียนด้วยมือค่ะแล้วก็แผนกอาหารก็จะมาช่วยพี่อาร์ตทำอาหารเข้ามานั่งทำการบ้านอาบน้ำก็ทานข้าวประมาณ6 โมงน้องอนุบาลทานก่อนพี่ๆก็จะช่วยดูแล